สวัสดีครับ ร้าน บี พี Mobile ครับ วันนี้มี iPhone สิบสาม เข้ามาด้วยอาการแบตเตอรี่ค่อนข้างบวมเลยนะครับ ก็ เรามาดูกันว่าบวมแบบไหนนะครับ นี่เลย บวมเป่งแบบนี้เลย แกะคลิปซ่อมไปเลยนะครับ วิธีแกะก็จะประมาณนี้ ขันน็อตตูดออกมา ก็เคสนี้ ถ้าแกะจอไม่ชำนาญหรือว่าเป็นช่างที่ไม่ได้ชำนาญน่ะผมไม่แนะนำให้ ลูกค้าเปลี่ยนเองนะครับ ในส่วนของตัว หน้าจอ สำหรับ iPhone สิบสาม Series นะครับ ก็แนะนำเข้าร้านดีกว่านะ คุยกันเลยครับ ก็เบื้องต้นก็ใส่น้ำยาแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงไป ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ก็ใส่พอดีพอดี ให้ละลายกาว ง่ายต่อการทำงานของเรา เคสนี้ดันออกมาแบบนี้แล้วก็ จอแกะไม่ยากเลย แต่เสี่ยงที่จะพลาด ช่วงตัวโครง โอเค ออกมาละ ก็ทำการโยกๆนิดนึงนะครับ เครื่องนี้ฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงขอบเครื่อง การงัด โอเค ออกเลย ก็ จะ ขันน็อตออกนะครับ เครื่องนี้เดิมๆเลยนะครับ ยังไม่เคยแกะ ยังไม่เคยซ่อมเนาะ ก็มาซ่อมกับเรานี้แหละ ครั้งแรก เคสนี้เป็นงานส่งเพื่อนช่างนะครับ ค่าแรง ห้าร้อย บาท สำหรับ แกะเครื่อง เปลี่ยนจอ เปลี่ยนแบต อืม ใช้แหนบออก คีบออกนิดนึงนะครับ ก็จะได้ดูเหมือนแบบ มาตรฐานนิดนึง อืม แต่โดยปกติก็มือนี่แหละครับ ง่ายดีกับการทำงานด้วย ก็ถ้าอยากให้ง่าย มากๆก็ควรแกะหน้าจอออกนะครับ แต่นี่ผม ค่อนข้างทำบ่อยละ เคสนี้จบงานค่อนข้างเร็ว รูปแบบนี้ ใช้ตัวเครื่องมือนี่แหละ เอาออกเลย ออกง่ายๆแบบนี้เลยครับ ก็หลังจากนั้น ผ่าเศษ เช็ด น้ำยาแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราเพิ่งดำเนินการไปเมื่อสักครู่นี้ จากนั้นก็ทำการเก็บกาวครับ ก็จะเก็บ ชุบ แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกไป เหมือนเดิมตามเคย ตามเคย ตามเคย ครับ คลิปนี้ก็จะเรียวๆเลยนะครับ ใช้เวลาก็ประมาณ สิบ กว่านาที ในการทำงานของเรา เปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกครั้งก็ สมมติว่าลูกค้าเข้ามาหน้าร้านก็รอรับเอาได้เลยครับ ใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีในส่วนของการเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone สิบสาม เนาะ ทำความสะอาดค่อนข้างสวย ก็จะ ทำความสะอาดอีกรอบนึง ใช้ผ้าสะอาดนะครับ ใส่น้ำยา แอลกอฮอล์นี่แหละ แอลร้อยนี่แหละ เช็ดทำความสะอาด ส่วนแบตเตอรี่ใหม่ของเราก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าแบตแท้ แท้ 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 โอเค ก็จะเป็นแบตเตอรี่แท้เลยนะ แท้แกะ ทำการแกะออก แล้วก็ประกบแบตเข้าไปเลย ปึ๊บ ก็ทำการเก็บงานนิดหน่อย เสร็จแล้ว ประกอบเครื่อง ในระหว่างนี้ก็จะขันน็อต ลงรูเดิม ตัวไขควงของเราก็จะเป็นตัวไขควงที่ใช้งานกันประจำเนาะ ก็จะรู้มือนะครับ โอเค ย้ำเข้าไป แล้วก็เปิดเทสเครื่อง ได้เลยว่าติดไหมนะครับ เคสนี้จะงานเข้าหรืองานงอกไหมเนาะ รอสายชาร์จสักครู่นึงครับ ได้สายชาร์จมาแล้ว ทำการเทสชาร์จ เพื่อให้เครื่องเปิดติดนะครับ โอเค เครื่องติดละ ถอดสายชาร์จออกได้เลย ก็ในส่วนนี้แบตเตอรี่เดิมเราก็เก็บคืนให้เขา เหมือนเดิม ตามเคย เคสนี้ก็ ใช้ระยะเวลาไปก็ เกือบสิบนาที เพื่อสำหรับการจบงานนะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนจริงๆโดยถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปอะ ใช้เวลาประมาณไม่เกินสิบนาทีนะครับ เคสนี้เป็นงานส่งเพื่อนช่างของเรา ก็จะทำคลิป เล็กๆน้อยๆเพื่อ เพื่อเขาอยากดูด้วยว่าเราแกะเครื่องเขาแบบไหน ก็น็อตเข้าครับ โอเค เครื่องสวย สนิทละ ก็หลังจากนั้นเราก็จะเทสเครื่องกัน อ่า ใช่ไหมเนาะแบบนี้ ศูนย์หก ก็โอเค เบื้องต้นก็เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทำการเช็คในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ เราก็ ดูชิ้นส่วนในส่วนชิ้นส่วนบริการก็จะเป็นชิ้นส่วนแบตเตอรี่นะครับ ก็จะฟิกให้เขาด้วย ก็ ก็ฟิกไปที่เรียบร้อย ในระหว่างนี้ก็รอเครื่องติดนะครับ โอเค หลังจากนั้นเครื่องก็กลับขึ้นมาเปิดเรียบติดเรียบร้อยแล้ว นะครับ เชื่อม ในส่วนของตัว Wi-Fi ไป สักครู่นะครับ โอเค เชื่อม Wi-Fi แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะ config แบตเตอรี่แท้ ให้เข้าไปด้วยเลย ก็ค่อนข้างใช้เวลาในนิดนึงครับ ในส่วนในส่วนของตัว config ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที โอเค ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบตเตอรี่แท้แล้วนะครับ ดำเนินการต่อ ในระหว่างนี้ก็รอสักครู่หนึ่ง โอเค config สิ้นสุดก็เริ่มใช้งาน ไปซะเลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ ในจังหวะนี้รอเครื่องเปิดติดขึ้นมา โอเค เครื่องเปิดติดขึ้นมาแล้วครับ ก็จะใส่รหัส โอเคครับ ก็ config แบบเรียวๆเลย ว่าจะกลับมาแบบไหนบ้าง โอเค แบตเตอรี่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็จะดูในส่วนของตัว config ชิ้นส่วนบริการก็เป็นแบตเตอรี่ที่แบตเตอรี่แท้นะครับ แต่เป็นขึ้นใช้แล้วครับผมประมาณนี้ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าหากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าชอบหากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบพระคุณมากๆเลยครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ